Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงที่กำลังทำพอดแคสต์อยู่ตอนนี้ค่ะ ก็ได้รับข่าวนะคะว่าทางภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ หลายจังหวัดเลยนะคะ ที่เกิดภาวะน้ำท่วมเฉียบพลันแบบรุนแรงในรอบหลายปีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดกับทางแม่น้ำโขงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณผู้ฟังรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องคอยฟังข่าว แล้วก็ดูแลทรัพย์สินที่มีค่านะคะ แต่สิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ ของคุณผู้ฟังเชื่อแน่ว่าก็คือ คุณผู้ฟังคิดเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เกิดน้ำท่วมอะค่ะ ก็มักจะมีคุณผู้ฟังมาถามว่า แล้วจะใช้สมุนไพรอะไรดีนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องบอกเลยก็คือว่าเราทุกคนต้องเตรียมการนะคะ ถ้าเราไม่เตรียมไว้เมื่อเกิดน้ำท่วมขึ้น เราก็ไม่สามารถหาสมุนไพรมาใช้กันได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเทปนี้ก็เลยจะมาเริ่มนะคะ ที่จะรีมายนะคะ หรือว่าทบทวนกันอีกครั้งค่ะว่าถ้าน้ำท่วมเราจำเป็นต้องเตรียมสมุนไพรอะไรบ้างนะคะ ความเจ็บป่วยแรกที่เราต้องเจอแน่ๆนะคะ ก็คือโรคผิวหนังนะคะ โดยเฉพาะน้ำกัดเท้านะคะ สมุนไพรที่จะแนะนำเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่ตัวเองเคยแนะนำนะคะ ให้กับผู้ที่เอ่อเจอภาวะน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลมาแล้วนะคะ ชนิดแรกก็คือขมิ้นชันนะคะ โดยจะใช้เป็นเหง้าสดนะคะ ที่เอ่อทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ หรือจะใช้แคปซูลนะคะ ที่เป็นแคปซูลที่มีส่วนประกอบเป็นผงบดหยาบของขมิ้นก็ได้นะคะโดยขมิ้นชันเนี่ยมีสรรพคุณสมานแผลแก้คันนะคะ แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะคะ ถ้าเป็นแคปซูลเราก็ถอดเปลือกออกค่ะ แล้วก็เอาผงเนี่ยโรยนะคะ บริเวณที่มีน้ำกัดเท้านะคะ แต่ถ้าสมมุติเรามีเหง้าขมิ้นนะคะ ก็เอามาฝนกับน้ำนะคะ หรือว่าตำใส่น้ำคลุกคลิกนะคะ แล้วก็เอาน้ำนั้นเนี่ยค่ะ มาชโลมแผลน้ำกัดเท้านะคะ ทำวันละ สามถึงห้า ครั้งนะคะ ก็จะช่วยทำให้แผลแห้งได้ไวนะคะ ชนิดที่สองก็คือเปลือกมังคุดแห้งนะคะ ตัวเปลือกมังคุดเนี่ยตอนนี้อย่างในภาคใต้เองเนี่ยก็เป็นหน้าที่ยังพอหามังคุดได้นะคะ ก็อาจจะใช้เปลือกเนี่ยค่ะมาตากแห้งนะคะ แล้วก็เก็บไว้ค่ะ ตัวเปลือกเนี่ยมีแทนนินสูงนะคะ มีฤทธิ์ช่วยสมานแผลนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ลองศึกษาวิจัยนะคะ จนพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ยาฆ่าเชื้อเปลือกมังคุดมาแล้วนะคะ ที่วิธีการใช้แบบดั้งเดิมนะคะ ก็สามารถเอาเปลือกมังคุดเนี่ยค่ะ มาฝนกับน้ำหรือว่าน้ำปูนใสนะคะ แล้วก็ทาแผล นะคะที่มีน้ำกัดเท้าวันละ สามถึงห้า ครั้งนะคะ หรือถ้าท่านมียาฆ่าเชื้อเปลือกมังคุดของอภัยภูเบศรก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่ก็ใช้ได้ผลดีแล้วเราก็ใช้ใน โรงพยาบาลด้วยนะคะสำหรับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่อาจจะมีไว้นะคะก็คือข่าแก่ซึ่งสรรพคุณเด่นเนี่ยนะคะใช้ในการรักษาเชื้อรากากเกลื้อนนะคะแล้วก็ แก้ลมพิษนะคะโดยที่ตัวข่าแก่เนี่ยค่ะการออกฤทธิ์ของเขาเนี่ยนะคะก็จะต้องนำไปผสมกับเหล้าโลงนะคะก็คือตำให้ละเอียดนะคะแล้วก็ใส่เหล้าโลงเล็กน้อยค่ะสกัดยาออกมานะคะแล้วก็ เอากากยาเนี่ยค่ะไปพอกนะคะที่มีแอลกอฮอล์แฉะๆเนี่ยไปพอกนะคะทีนี้ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า พอตัวข่าเนี่ยเราต้องสกัดด้วยแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแผลเปิดเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะจริงๆถ้าเป็นแผลน้ำกัดเท้าที่แบบเวอะหวะมากเลยเนี่ยนะคะแนะนำว่าเป็นผงขมิ้นชันเนี่ยอันเนี้ยจะให้ผลดีที่สุดเลยนะคะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตัวเปลือกมังคุดนะคะเพราะเนื่องจากว่าพอแผลที่มันเปิดเนี่ยค่ะมันจะมีความฉ่ำเพราะฉะนั้นถ้าเราได้อะไรที่ ตัวยาที่แห้งๆใส่เข้าไปจะทำให้แผลสมานได้เร็วขึ้นนะคะ นอกจากนั้นอาการที่อาจจะพบได้อีกนะคะก็คือหวัดนะคะเนื่องจาก อากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะบางทีเราจะเจอฝนนะคะแล้วก็พอฝนหยุดก็เกิด อากาศร้อนขึ้นนะคะเจอฝนสลับร้อนแบบนี้นะคะสมุนไพรที่ต้องเตรียม ฟ้าทลายโจรค่ะถ้าเจ็บคออย่างเดียวก็ใช้สเปรย์ฟ้าทลายโจรได้นะคะ หรือถ้ามีอาการมากกว่าหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ็บคอหวัดนะคะไอมีน้ำมูกก็ใช้เป็นการกินนะคะจะกินเป็นแคปซูลก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้ใบฟ้าทลายโจรเคี้ยวเลยอันเนี้ยก็ได้ผลดีเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ที่ทนความขมได้ดีค่ะยาจันทลีลาก็ช่วยได้นะคะใช้สำหรับ บรรเทาอาการ ไข้หวัดเปลี่ยนฤดูนะคะก็คือเปลี่ยนความร้อนความเย็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยาอมนะคะมะขามป้อมยาอมมะแว้งเนี่ยก็ควรมีไว้นะคะ รวมถึงยาปราบชมพูทวีปในผู้ที่มีอาการแพ้อากาศแล้วก็มาเป็นหวัดเฉียบพลันด้วยนะคะ อาการอีกอันที่เราจะเจอก็คือท้องอืดท้องเฟ้อนะคะเมื่อวานก็ออกรายการวิทยุไปก็บอกว่า เวลาที่คนชอบบริจาคเนี่ยนะคะของไปช่วยที่น้ำท่วมเนี่ยมักจะบริจาคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยพอน้ำท่วมก็ไม่มีไฟ หลายคนก็ต้องกินมาม่าดิบนะคะหรือบางทีเนี่ยน้ำน้อยนะคะก็ต้องจำกัดน้ำกินอาหารเข้าไปนะคะร่างกายไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนะคะน้ำที่กินเข้าไปก็น้อยก็ทำให้ระบบการย่อยไม่ดีนะคะสมุนไพรที่ควรมีไว้คุณผู้ฟังรู้ดีอยู่แล้วนะคะขมิ้นชันขิงธาตุบรรจบนะคะตัวธาตุบรรจบเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นยาปรับธาตุนะคะใช้ได้ทั้งกรณีที่ เรียกว่ามี ท้องผูกนะคะหรือในกรณีที่มีท้องเสียก็ช่วยปรับให้ ท้องเสียเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ด้วยนะคะนี่ก็แนะนำนะคะอาการอีกอันที่อาจพบได้ก็คือปวดเมื่อยค่ะก็มีทั้งเถาวัลย์เปรียงนะคะครีมนวดต่างๆตัวสเปรย์กระดูกไก่ดำนะคะรวมถึงยาสัตถาลาด้วยนะคะในกรณีที่มีอาการนะคะที่เรียกว่า มีอาการชานะคะมีอาการปวดเมื่อยนะคะบริเวณ ใดบริเวณหนึ่งนะคะเป็นการเฉพาะพวกนี้ค่ะยาสัตถาลาก็จะได้ผลดีนะคะสุดท้ายเนี่ยเวลาที่น้ำลดค่ะเราต้องเจอแน่นอนนะคะก็คือ แมลงสัตว์กัดต่อยค่ะบริเวณที่ โดยเฉพาะช่วงที่น้ำลงนะคะตัวแมลงหรือว่า สัตว์มีพิษต่างๆก็จะเลื้อยขึ้นมาค่ะสมุนไพรที่ควรจะมีไว้นะคะอันเนี้ย ลืมบอกคุณผู้ฟังไปนะคะว่า เราอาจจะต้องเปลี่ยนการปลูกสมุนไพรนะคะจากในดินเนี่ยมาใส่กระถางและเวลาที่ เกิดน้ำท่วมจริงๆเราสามารถยกกระถางขึ้นมาได้นะคะยกตัวอย่างเช่น เสลดพังพรนะคะซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งเสลดพังพรตัวผู้ตัวเมียนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าพญายอนะคะซึ่งตัวเสลดพังพรเนี่ยเขาบอกว่ามันใช้ได้ในกรณีที่สัตว์มีพิษกัดด้วยนะคะโดยถ้าเป็นสัตว์ที่มีพิษแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันนะคะ เอาใบเสลดพังพรเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ใบเนี่ยเคี้ยวนะคะ แล้วก็กลืนตัวน้ำอะค่ะลงไปในคอนะคะแล้วก็คายกากเอากากเนี่ยมาพอกแผลนะคะ หรือต้นตะขาบหินนะคะซึ่งก็เหมือนชื่อเลยค่ะก็คือแก้พิษตะขาบนะคะหรือว่าพิษแมลงป่องนะคะโดยใช้ต้นหรือใบเนี่ยตำกับเหล้าหรือว่าน้ำสาวข้าวแล้วก็พอกนะคะ อีกอันหนึ่งที่เราใช้กันเยอะก็คือรางจืดใครมีรางจืดแคปซูลควรมีไว้นะคะใช้รางจืดก็ใช้ได้นะคะสามารถที่จะมา กินเป็นแคปซูลได้นะคะหรือว่าอาจจะถอดเปลือกนะคะยาแล้วก็ใส่บริเวณที่เกิดแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะคะรวมถึงสเปรย์รางจืดนะคะก็ตัวเองก็เคยให้คนไข้ใช้นะคะก็ได้ผลดีพ่นลงบนสำลีค่ะพอสำลีแห้งก็เปลี่ยนสำลีอันใหม่มาเรื่อยๆนะคะจนอาการบวมแดงร้อนเนี่ยลดลงนะคะ แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยแนะนำคุณผู้ฟังว่าอาจจะต้องสังเกตนะคะถ้า มีอาการที่ไม่ได้รุนแรงมากขึ้นนะคะก็การจัดการด้วยสมุนไพรก็สามารถทำได้แต่ว่าถ้ารุนแรงมากขึ้นใช้สมุนไพรบรรเทาอาการพร้อมกับนำส่งโรงพยาบาลนะคะสุดท้ายคือ น้ำส้มสายชูค่ะก็นำตัวสำลีนะคะชุบน้ำส้มสายชูเนี่ยนะคะแล้วก็มาพบ บริเวณที่โดนพิษค่ะแล้วก็พอมันแห้งปุ๊บนะคะก็เอาอันใหม่เปลี่ยนอันใหม่เป็นอันใหม่มาเรื่อยๆค่ะจนอาการบวมแดงร้อนเนี่ยลดลงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสมุนไพรที่ อยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังมีติดไว้นะคะถึงแม้ว่าน้ำจะไม่ท่วมแต่ว่าการที่คุณผู้ฟังมีเนี่ย ก็เป็นการเตรียมการภาวะฉุกเฉิน หรือว่ากรณีที่เจ็บป่วยฉุกเฉินก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรมาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.